สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทั้งช่องปากณัฐพลเสียงส้มบันเทิงศิลป์แฟนเพจนะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งงานลอยกระทงของ ม.ขอนแก่นครับพี่น้อง งานใหญ่ใหญ่ งานใหญ่แฮงครับ ผมก็เพิ่งมาฮอดงานครับ เพิ่งจอดรถแล้วก็สิย่างเข้าไปหลังเวทีครับ แต่ว่าพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศภายในงานก่อนครับพี่น้อง เบิ่งครับ กระทงมีแต่อันงามๆ ตัวนี้ เจ้ามาเฮ็ดกระทงขาย กระทงมีแต่อันงามๆ ครับ พู้นหม่องลอยกระทง ภายในงานก็มีมหรสพบรรเลงครื้นเครงครับ ค่ำคืนนี้ก็สิมีศิลปินผู้ไทยครับพี่น้อง มาเฉลิมฉลองในงานมื้อนี้ ศิลปินผู้ไทยครับ อันนี้ฆ้องวงครับ แม่นเสาหยังนี่พี่น้อง เสาไม้แกะสลักบ่นี่ ผมสิพามาเบิ่ง งาม เป็นเสาไม้แกะสลักครับ เวทีก็บ่ทันแล้วครับพี่น้อง เวทีก็กำลังตั้งนะครับผม เฮาก็เลยถือโอกาสมาเลาะก่อนครับตอนนี้ เบิ่งไม้แกะสลักครับ งามงาม น่าสิเป็นของนิสิตของ ม.ขอนแก่นนะครับ อันนี้เป็นฝีมือของการแกะของ ม.ขอนแก่นนะครับ คิดว่าครับพี่น้อง สวยงามครับ บรรยากาศภายในงาน โอ้ ทางนี้คืองามเลยพี่น้อง มีวิว อันบักโป่งนี่ หลายสีบ่ เขาเอิ้นบักโป่งมันนี่พี่น้อง มีตุงมีหยังพร้อมนี่เลยพี่น้อง ตุงสีๆ นี่ อลังการแฮง
พี่น้อง
เอ้า งามแฮง มาพ้อพระเอกบินครับ
ไปเบิ่งเขาเจ้าแห่ว่าหันสะออน
บ่
งามงาม
เขาแห่แล้วไป
แห่ปู่สังกะสา ย่าสังกะสี
โอ้
อลังการแฮง ขนคิงลุก
ทางพุ้นแม่นบ่
แม่นครับ ก่อนหาลงมือก็งาม
มาพ้อพระเอกบินพอดีครับพี่น้อง พุ้นตุงพี่น้อง ตุงงามงาม งานใหญ่แฮงครับพี่น้อง งานใหญ่แฮง มีนิสิตนักศึกษาหลาย เบิ่ง งามงาม งามครับพี่น้อง งาม สีสันอลังการ พู้น กลางน้ำก็มี ทางพู้น สวยงามตามท้องเรื่องครับพี่น้อง
ได้ขอช่วยถือหนึ่งงาน
สาวส่ำน้อยก็มีมาลอยกระทง โอ้ งามงามงาม งานใหญ่แฮงพี่น้อง สิย่างทั่วบ่นี่ ข้อยสิค่ำก่อนเด้นี่ สิได้ไปแต่งตัว เขาสิเล่นแต่เว็นครับมื้อนี้ บ่แม่นหยังดอก เดี๋ยวจะพาอวยมาเบิ่งทางนี้ แล้วก็จะเข้าหลังเวทีครับพี่น้อง เพราะว่าบ่ทันได้เข้าหลังเวทีเลยผมก็ได้ เอ๊ะ เวทีก็กำลังตั้งครับพี่น้อง มีโดรนมาบินพร้อม พู้น โดรนอยู่เทิงฟ้า โอ้ อลังการแฮงครับพี่น้อง ม.ขอนแก่น ใหญ่แฮง ใหญ่แฮง ใหญ่แฮงครับพี่น้อง เสียงฆ้องวงปี่พาทย์เพิ่นก็กำลังบรรเลง ผมก็สิเข้าหลังเวทีนะครับ ไปหาเตรียมของ เพราะว่ามื้อนี้สิได้เล่นแต่เว็นครับพี่น้อง เบิ่งทางพี้ก็งามเด้อพี่น้อง เป็นเทียนนะครับ เป็นเทียนก็เฮ็ดเป็นคล้ายๆดอกไม้นะครับ นี่งามๆ หลายๆ เบิ่งแหน่ เฮ็ดดีๆ พุ้น งามๆ พี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าหลังเวทีก่อนเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนก็แล้วกันครับพี่น้อง ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามทางแฟนเพจนี่เด้อครับเด้อ ก็สิมีคลิปลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง ฝากพี่น้องแฟนเพลงกดติดตามไว้แหน่ครับ ขอบคุณหลายๆครับ